เรามาดูช้าง ตัวผู้นะเล่นกันนะอันนี้จะเป็นเชือก อีกเชือกหนึ่งเป็นช้างพลายคือช้างมีงานะครับและอีกเชือกหนึ่งเป็นสีดอนะครับ อายุก็ ห่างกันไม่กี่ปีเองนะครับ สีดออายุเยอะกว่าแต่ตัวใหญ่สูงกว่านะครับ พอเรามาถ่ายตั้งวิดีโอที่เล่นกันเลิกเล่นกันซะแล้ว เมื่อกี้เล่นกันแบบ ดันกันนะฮะเมื่อกี้นะครับ เอาดิ ไอ้สีดอทองเพชรนะครับแบบ พายดอยนะครับ นะแม่แป้นเรานะครับนี่ตอนนี้ก็ตอนเราท่องเที่ยวนะครับ มาคุยกับแม่แป้นเราหน่อยนะแม่แป้นเรา เอ้ยอย่าเล่นอย่าห้ามแป้นอย่า แหมจะปลดนะครับรั้วนะฮะจะออกมานะครับเมื่อกี้ ไม่ได้นะครับยังไม่ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกัน ตอนนี้เรารอรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับแต่นักท่องเที่ยวเรา ไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้ นี่อย่างวันนี้ได้กินน้อยมาก ฝนตกซะด้วยนะครับเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นะครับ แป้นจ๋าแป้น แป้นจ๋า หิวไหมลูกหิวเปล่า แป้นหิวไหม หิวไหมลูก นะหิวไหม หิวอยู่เหรอ ไม่ต้องดึงห้ามดึง นะครับเมื่อกี้เขาจะดึงออกนะไม่มีนะลูกพ่อมีน้ำดื่มอ่ะดื่มเปล่า ฮะเนี่ย เอาไหม <laughs> น้ำดื่มไหมกินน้ำดื่มไหมคะ กินไหม จะกินน้ำดื่มเหรอฮะ โอเคเอาไงก็ได้นะครับเราก็จะให้เขาดื่มน้ำหน่อยอะ บนอ้าปากหน่อยเร็ว อ้าปากหน่อยลูก บน กินทุกอย่างนะเราเนี่ย น้ำเย็นๆหน่อย บน กินได้หมดลูกบน เขาอิ่มแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ดื่มน้ำไปแล้วนะครับไม่มีรสชาติไปเราบอกว่า ไม่ค่อยจะกินนะครับ <laughs> อ้วกน้ำออกละ เขาเพิ่งดื่มน้ำไปเมื่อกี้นะครับผมนี่นะ สาวๆเขาเล่นกันนะครับดูดิ อันนี้จะเป็นหนึ่งวงนะ ฝนตกไปเมื่อกี้เล่นกันกับ เพิ่มพูนนะครับผม อันนี้จะเป็นหนุ่มหล่อเขาเล่นด้วยกัน ช้างพลายเขาเล่นกันดูดิ เล่นดันกันนะเล่นดันกันนะครับ จะไม่เหมือนช้าง พังนี่เขาจะไม่ดัน ดู <laughs> ช้างมีงากับช้างสีดอไม่มีงา ตัวผู้เหมือนกัน แรงก็พอๆกัน ถอยแป้นถอย อ้าวปลดละถอยไปถอย ถอยไปครับลูกอย่าเพิ่งออกไป ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ไม่อยู่นิ่งแน่นะครับเขาจะไปนู่นเลยนะครับ หากิน เล่นไปทางอื่นนะดูดิ ไปดูเลยนี่ ดูเขาเล่นดันกันดูเด็กๆเขาดันกัน อ้าวบังซะละ มันจะกินน้ำก็ไม่กินนะ ดูฟันเป็นแมงด้วยดิ หมดแล้วค่ะหมดแล้ว ไปเล่นกับเพื่อนนี่ก็ดันกันนะ ไอเชือกนี้เขาไม่เล่นด้วยดิ ทองพูนเราไม่เล่นด้วยนะ ย้ายมาดูด้วย เอาละครับดันหน่อยดันหน่อยช่วยกันดันดูนะครับ <laughs> เมื่อกี้ช้างพลายดันช้างสีดอดันต่อ <laughs> ดูนะ เล่นกันครับอ้าว เห็นควานมานี่หนีเลย <laughs> รู้ว่าทำผิดนะครับผมนี่ ไปนู่นแล้ว แป้นจ๋า แป้นอย่าออกมาลูกเข้าไปข้างในก่อนเข้าใจไหม ยังไม่กลับบ้านนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เล่นกับเพื่อนก่อนลูกเล่นด้วยกัน นี่นะก็ต้องบอกว่ายังไม่ถึงเวลานะเพราะว่า เรายังไม่ได้เลิกงานเลยนะครับตอนนี้ตอนบ่ายนะครับตอน 3 โมงกว่าแล้วนี่ใกล้เวลาที่เราจะ กลับกันแล้วด้วยนะครับผม จะได้กลับบ้านกันแล้วนะครับผม นี่นะ ไปกลับบ้านแป้น ดีใจไหม กลับบ้านค่ะถอยหน่อยถอยยังแป๊บนึง กลับบ้านไหมคะ อ๋อ เพื่อนๆเขากลับบ้านกันแล้วนะ อิ่มไหมวันนี้อิ่มเปล่า อ๋อวันนี้ไม่อิ่มเหรอ อ๋อค่ะไม่อิ่มค่ะวันนี้ไม่อิ่มนักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวน้อยมากฝนตกซะด้วยนะครับ น้องสารแป้นเราเลยเอาไปกินหญ้าต่อนะลูกกินหญ้าไหม นะ ไปกินหญ้าข้างบนนะ นู่นกลับกันแล้วนะ โอเคนะถอยกันลูกถอยก่อน ยังไม่ถึงเวลานะคะเราจะกลับกันนะคะ เข้าใจไหม ยังไม่ถึงเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปกินหญ้าข้างบนโอเคนะคะ เอานะครับ จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะ อ้าว กลับบ้านกันแล้วนะครับ นี่ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ทุกคน อ้าวแป้นไปไหน แป้นไปไหน แป้น แป้นจ๋า กลับบ้านแล้วเหรอ เอาไปลงกล้วยซะละ หิวนะ มานี่มาเร็ว อยากกินกล้วยนะครับผม กล้วยอ้อยนะ แป้นถอย ถอยก่อน ไป เร็ว ถอยมาเร็ว ถอย ถอย อย่าถอย ไม่มีอะไร มา กลับบ้านแล้วค่ะ มา เร็ว กลับบ้านนะ ไปฝั่งนี้ลูกไป เร็ว ไปนะครับ เราไปกินหญ้าข้างบนนะ ที่หลักของเขานะครับ เลิกงานละ ตอนนี้ ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ค่ะ ไป เร็ว ไปกลับบ้านกันนะครับ ยังไงก็นี่นะ เลิกงานแล้วนะครับ กลับไปผูกที่หลักที่อยู่ของเขา แล้วก็กินหญ้านะครับผม ไปดื่มน้ำสักหน่อย น่าจะไม่ดื่มแล้ว เพิ่งดื่มไปเมื่อกี้นะ หญ้าแถวนี้ไม่กินหรอกนะครับ เปื้อนไปด้วยฉี่อึช้างนะครับ เขาก็ไม่กินนะ นี่นะฮะ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย FC หน่อยลูก บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ บ๊ายบาย โอเค กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ